เอาล่ะแล้ววันนี้กูพามึงมาอยู่เกมเชียร์นี่กับใน mod
Apollyon
Apollyon แน่นอนว่าหลังจากที่เราห่างหายไปกับ mod Minecraft นี่ก็ไม่ใช่อะไรนะ คือพวกกูกำลังหาเวลามาร่วมกันอยู่ ที่สำคัญคือตอนนี้พวกกูแม่งของแท้นะเว้ยไม่ใช่ของเก๊อีกแล้ว กูกด Tab ดูแล้วมึงดูหน้ากูมึงดูเน็ตพวกมึงด้วย
ใช่ครับ มาดูเน็ต
เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมาเกือบ 2-3 อาทิตย์เกือบจะเดือนนึงเลยมั้งแถมที่สำคัญคือ mod นี้เล่นง่ายๆสบายๆชิวๆมันไม่ใช่ mod ผีเว้ยแมทไม่ต้องกลัวใช่ไหมนุก
กูไม่เชื่อ
เออ
โอ๊ยทำไมกูต้องแตกแยกตลอดเลยอะถ้ามันตกดึกเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกมึงก็จะรู้เองว่ามันจะพบเจอกับประสบการณ์ที่ดีเว้ย
ฮะกูเห็นม้าดำตัวสีขาว
โอ้แต่กูเห็นม้าขาวตัวสีดำวะนุ
พาแกะเมฆ
เฮ้ยอย่าฆ่าเพื่อนกู
ไหนบอกมึงทรยศเผ่าพันธุ์ไปแล้ววะ
แกข้างบนนี่รวมกูไหมน่ะ
อ๋อแน่นอน
กูล้มหมดตาย
เออโอ้ย
ไม่ได้ตีมึงไอ้สัตว์
มึงตีเพื่อนกูกูก็เจ็บ
ไอ้ลูกชอบใหญ่เลย
แต่
กูขุดหินอยู่
ไปขุดตรงไหนวะกูแม่งจะ cooking ละกูแม่งโคตรเก่งอังกฤษเลยวะเออเฮียแก่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งโอ้เน็ตพวกเราเต็มแล้ว
กี้มาม่า เออก่อนอันนี้ไม่เต็มเลยนะ
ก่อนหน้านี้พวกเราไม่เต็มเฮ้ยไม่ใช่พวกเราดิพวกมึง
ก่อนหน้านี้
แป๊บนึงนะขอปรับอะไรนิดหน่อยกันกูรู้สึกว่าช้างกูใหญ่ไปหน่อยวะมึงหยุดอยู่คนเดียวดิ
แม้เจอผีหลอกนะเว้ย
กูไม่กลัวละกูมีบ้านอยู่ละ
ฮะ
คือตั้งแต่เราเล่น mod ผีมาเนี่ยบ้านมันช่วยเราได้บ้างวะ เฮ้ยชิบหายแล้วนุกกูจะไปเล่นเล่นบ่อยเดี๋ยวคนดูเบื่อเดี๋ยวคลิปกูเหลืองด้วย
มันสร้างมาจริง
นี่ เนี่ยบ้านเราเหรอเดี๋ยวกูสร้างความปลอดภัยให้บ้านกูก่อนโอเคกูบางแบบปลอดภัยแล้วคืนนี้เราจะสบายเว้ยเดี๋ยวกูออกไปดูข้างนอกก่อนเงียบจังเกินไป
เฮ้ย ไม่แข่หายไปไหนวะ แล้วประตูไอ้เหี้ยอะไรกี่อันเดี๋ยวไอ้สัตว์
อ๋อกูทำอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยและเดียวกันคือบ้านกูก็เป็นอย่างนี้ทุกหลังว่าคืนนี้น่าจะยังปลอดภัยว่ะชิวๆเราจะทำแบบรูปแบบเดิมที่เราทำกันเลยนะในการที่เราจะไม่นอนแล้วเราจะเดินทางกันเดี๋ยวนี้ได้แหละ
โอ้ เราจะให้ไปตั้งบ้านเลยเฮ้ยอะไรเดีย
ปลอดภัย 100% อะไรอะ mod นี้นึกว่าจะมีอะไรที่แม่งทำให้กูรู้สึกตื่นเต้นซะหน่อยสิว่าขึ้นไปดูข้างบนน่าจะเห็นอะไรชัดกว่านะตอนนี้
ตึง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 โดนพึ่งไล่ต่อยกูโดนพึ่งไล่ต่อย
ทำไมเสียงพึ่งมึงแปลกๆวะเพื่อน
ฮะ
ปกติพึ่งตอนต่อยนู่นมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
พึ่งร้องไงแมท ฮะ
มันดูเงียบเหงาแปลกๆอ่ะ
เหี้ยประตูเหี้ย
เฮ้ยว่าอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาให้กูตื่นเต้นบวกกับทำให้คลิปกูสั้นลงแล้วก็บวกกับคนดูแม่งเลื่อนคลิปกูมัน
งึง
อุ้ยไอ้ถอยไปดิ
มาก
กูก็ถอยอยู่ แกะมาสู้
ยัง
เอ้ยกูก็บอกอยู่ว่าเราจะไม่ได้อยู่ที่นี่เราจะไปจากที่นี่ไฟกูก็ยึดกูไม่เก็บไว้สักอันอ่ะกูงก
งึงงึง
ขโมยของกูไปหมด อุ้ยเฮียไอ้ดู
อะไรอีกวะ
ว่า
มาน้ำ
I got the horses in the back.
เดี๋ยวเดินไปสักพักเราก็คงเจออะไรกันเองนั่นแหละเดี๋ยวคอนเทนต์ก็คงวิ่งใส่หน้ากูเองอะตอนนี้ โอ้โห
เช้าแล้วเฮีย
ไอ้ mod แค่นี้เองมึงยังรอไม่ได้ทีเขามึงยังรอได้
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้มึงก็พูดถูกอ่ะ
เอ่อ
เฮ้ยอุ้ย
เสียงเฮียอะไรอ่ะ
เสียงจากทางไหนได้ยินแต่เสียงแต่ไม่โผล่ตัวมาเนี่ยนะยังไม่อิ่มว่ะ
เฮ้ยนุก
โอ้น่าลงจังลงไปแล้วว่าเตียงก็นอน
มึงอย่างนี้ดีกว่ามา
เฮ้ยฝากของเลยดิ
นึงเดี๋ยวกูทำอะไรจริงๆให้ดู เฮ้ยอย่าเอาของมาฝากกับคนที่กำลังจะทำเหมือนกันดีวะ
ดูนะ
อย่าฮะกูรอ
ตัว360 องศาฮึบฮึบฮึบ
แล้วกูก็ต้องลงไปเก็บเตียงอะนะไอ้นกมึงเก็บของไปดิ
ไหนมึงเอาอะไร
เรือ
เอา
จำรอบที่แล้วที่กูเคยทำได้ปะล่ะแล้วถ้ากูลงไปกูก็ค่อยเก็บเตียงแล้วให้พวกมึงโดดลงมาทีหลังก็ได้นี่หว่า
เออใช่ใช่ใช่
ไป
เฮ้ยทำไมมึงตายแล้วเอฟเฟกต์มึงเท่กว่าชาวบ้านนะ
เดี๋ยวนะแล้วถ้ากูขี่เรือลงไปวะนุกมึงคิดว่าเราจะเจ็บไหม
เออไม่เจ็บเชื่อกูเดี๋ยวกูทำให้ดู
มึงคราฟเลยเดี๋ยวกูตามไปเอาเลยนุกไปเลย
เอาแล้ว โอ้ยยูเป็น
ไปลงไปไป
ไอ้ยี่นี่
ถ้าพวกกูลงสำเร็จแล้วอ่ะอย่าลืมเก็บของมาให้พวกกูด้วยโอ้ let's go
เอ้ย
เฮ้ยสำเร็จเว้ย
ทิ้งกูทิ้งกูไปละ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เอ้ยไม่ได้พกดาบกัน
ไม่ลงมาไม่ลงมา
ไม่ได้พกดาบกันมา
กูละกูจะไม่ลงไปเว้ยกูจะโยนของลงไปให้พวกมึง
มานั่งเรือกูมันเมาแล้วเนี่ยโอ้
ดาบมาเอาดาบมา
ไม่มีดาบ
ขอข้าวก่อน
อุ้ยไอ้ดุงไอ้ดุง
เอ้ยตายเร็ว
แป๊บนึงนะกูขอข้าวแป๊บนึง
เฮ้ยอย่าช้ากูเอาดาบไว้ในกล่องอีสัส
โอ้ย อยู่
มา โอ้นั่นไงไอ้เหี้ยกูต่อให้พวกมึง เฮ้ยมันเก็บดาบไว้ไล่กูไอ้เหี้ย
โยนลงไปแล้วสองเล่มเลย
what the fuck แล้วมันวิ่งโคตรไวเลยไอ้เป็ดนี่เอาดาบกูมาไอ้สัสมึงเจอคิริโตะไอ้เหี้ย เออยืดเออเออทำไมลุยคนเดียวตลอดเลยวะ มึงลงมาตอนที่กูเสร็จงานแล้วอะนะเรามีเรือทั้งหมด3ลำแทนที่มันไม่ควรมี3ลำด้วยซ้ำ โอ้ยเฮียกูขนเหล็กไอ้สัตว์เมื่อกี้เราต้องเอาของไปให้เยอะที่สุดแล้วกลับขึ้นไปข้างบนพอดีฉันมีคำถาม
ขึ้นไปยังไง
ขึ้นยังไง
ขุดน้ำลงไปให้
โอ้โหชาตินี้ก็ไม่เสร็จหรอก
โอ้ย ไอ้น้ำอยู่ใกล้ๆไม่ใช่เหรอ
ไกลมากตอนกูเดินไปดูอีกรอบคือต้องใช้เวลาทั้งวันเลยกว่าจะขุดเสร็จอะและไอ้แม็กก็น่าจะโดนผีหลอกด้วยถ้าอยู่ข้างบนนั่นนะ
ไม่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 
ไม่ไอ้มาถามวิธีทำได้เลยชื่อกู
ไม่ไม่ไม่ เออกูเก่งพอ
อีเหรอ คนอย่างแมทนี่ทำอะไรเป็นด้วยเหรอ
เฮียดูถูกกูเกินไม่ไม่ไม่
กูไม่เคยดูผิดเสมอเว้ยแมท
มาจนตัวคำให้หน่อย
ไม่ไม่กูน้อยใจอยู่
ไม่จำเป็นหรอก
เอ้ย ไปสามก้อนเพื่อน
เอาไปแยกไป
เฮ้ยได้ยิน
ไม่บอกไอ้จาโคนไม่ได้บอกมึง
กูเดินอ้อมมาแล้วกูเจอบ้านไอ้โคตรเศร้าเลยต้องทิ้งบ้านหลังนี้ไป
ละ นั่นไม่เรียกว่าบ้านด้วยซ้ำแมท
อะไรที่มันมีประตูมีเตียงก็บ้านหมดอะ
ทุกที่คือบ้านของกูไม่จำเป็นหรอกไอ้เหี้ยของพวกนั้น
เออ
ไม่จะเป็นหรอกเธอ
เหี้ย
กูเจอพี่เต้
เธอไม่ใช่บ้านสำหรับเราเธอแม่งเป็นเหมือนกับอะดรีนาลีนฉีดไปให้กูข้างใครแล้ว
อะไรมึงเจอ แตงโมเหรอ
เออ
พี่เต
เราต้องเอาไว้ทำเกาะลอยฟ้าของเรานะเว้ย
มึงยังไม่หยุดเล่นมุกนี่อีกเหรอ
<laughs>
ไอ้แค่กูไม่อยากใส่มุกซ้ำนะแล้วเดียวคัน
โอ๊ย
โอ้ย
แล้วเดียวคันเลยนะไอ้นุกมึงขัดมุกกูเมื่อกี้ให้กูเล่นมุกเสี่ยวไม่ได้เลยว่างั้น
อะไรมาโดดเล่นแล้ว
ปล่อยบาเดียมันไม่ยอมลงมาเองอะ
ไม่ลงไปหรอก
กูหิวอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปเองนั่นแหละ
มึงมีเหล็กใช่ปะเออมึงขับถังแล้วโยนขึ้นมา
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยนุกทองเราต้องขุดทองนะเนี่ย
ใช่
อ้าวเป็นชายขุดทองซะ
การที่เราจะเผาเหล็กได้คุ้มนั้นเราต้องใช้โค แบบเป็นอัดก้อนพอยัดเข้าไปเราจะใช้คุ้มสุดๆไปเลยแต่ในโครงการนี้ไม่คุ้มเอาโคธรรมดาไปก่อน
ไอ้เหี้ยเหมือนที่สามหมูป่าติดถ้ำเลยไอ้สัตว์
แต่แม่งเหมือนจริงแต่อย่างน้อยกูติดที่นี่ได้ตลอดไปว่ะ ไอ้น้อง
ไอ้เหี้ย
แต่กูเอาถังระบายให้มันขึ้นมานะ
เออได้เลยมึงว่าไงนะ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไม่โดนเล่นเหรอ
ทำไมกูเจอ creeper กูได้เหล็กแล้ว
เฮ้ยสวยเพื่อน
ดีเว้ยกูจะได้ขึ้นกันสักที
จะได้ขึ้นแล้วทีเว้ยจะได้เจอหน้าเพื่อนแมทแล้วเหรออ๋อ
ครับ ทำไมมันถี่ขึ้นเรื่อยๆวะ
ปัญหาตอนเนี้ยที่กูเจอไปคือกูจำทางกลับไม่ได้
ไอ้แมทดีๆแมท
เพราะกูพูดจริง
กูรู้ว่าทำไง
เฮ้ยนี่กูเจอแล้วกูเจอแล้วไม่ต้อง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 ฆ่าตัวตาย
กูรู้ว่าทำไง อยากขึ้นแล้วอยากขึ้นเลย
อยากขึ้นอยากขึ้น
เอาแค่
ไม่ได้ มันไม่ยอมว่ะ
เอาเว้ย
มันไม่ยอมปล่อยกูออกมาจากที่นี่ ไอ้เหี้ย
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
กูรอน้ำไหลลงมาอยู่นะเว้ย
กำลังไปรอแป๊บ
ระวังหลังไว้ดีนะเว้ยหนุ่ม
เอ๊ะคนบนฟ้าก็เมื่อไหร่วะคนบนฟ้า
ไม่เว้ยตอนเนี้ย
อะไรมันหลงบ้าน
ไม่หลงไม่หลงเฮ้ย
ตรงนี้มันหลง
ไม่หลงไม่หลง
และมันงอกมาจากไหนสองตัวไหนนุก
เฮ้ยได้เวลาละ
ได้เลย
กูไม่หลงกูกำลังปลอบใจพวกมึงอยู่แต่จริงๆกูหลงอะแต่กูไม่หลงกูไม่
โอ้ย
โอ้ยดีนะมึงเซฟตรงนี้ไว้อะ
หลง
อะไรกันมือมันยาวจังอ่ะ
กูไม่หลงกูไม่หลงกูไม่หลงเว้ยเพื่อนๆกูกำลังหาทางกลับ
ได้ไหม
ได้บันเดียว
กูมันจะปาขึ้นไปถึงหรอวะไม่ได้นะ
ไม่ถึงจากระยะเนี้ย
รอก่อนรอก่อนกูใกล้ถึงละใกล้ถึงตั้งแต่เมื่อกี้จนถึงตอนนี้กูยังไม่ถึง
ไอ้เหี้ยกูจะติดถ้ำตลอดไปไม่ได้
มึงบอกพิกัดให้กูหน่อยดิ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมันต้องเป็นอะไรแบบนี้
กว่าแล้วมันหลง
มึง อ๋อกูเจอแล้ว
เอ้ยคนบนฟ้า
อี
ตอนเนี้ยกูกำลังจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองละกูจะขึ้นไปแล้วก็จะส่งน้ำลงมาอีกทีที่ต้องการบล็อกมากกว่านี้วะแล้วก็อันตรายเกินไปถ้ากูปาไป
แต่
โอ้
เฮ้ยกูให้เพื่อนอย่าเพิ่งท้อกับตัวกูดิวะ
อย่าท้อในตัวมึงอย่างนั้นเหรอ กูรอความช่วยเหลือจากบนฟ้ามา15 นาทีไอ้แมท15 นาที กูจะมาล่าท้าผีแมทกูไม่ได้จะมาเป็นเด็กติดถ้ำไอ้แมทไอ้แมท เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูเพิ่งเห็นน้ำตรงนี้
กูเจอน้ำกันแล้ว
โอเค เริ่มแผนได้เลย
เฮ้ยมึงไม่ไว้ใจว่ากูจะ
ฮะ
ว่าเตียง
ไปถึงเหรอวะ
ไม่กูขี้เกียจตัดคลิปยาวไอ้เหี้ยกูจะมาหาผีกูไม่อยากเป็นเด็กติดถ้ำไอ้เหี้ยกูไม่อยากเปลี่ยนชื่อคลิป
กูถึงแล้วเนี่ยกูกำลังจะโยนน้ำลงไปแล้วเนี่ย
กูเห็นชื่อไอ้แมทละน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
What the fuck มึงหยุดทำให้ความพยายามของกูแม่งสูญเปล่าสักทีดิ
กูก็ได้ขึ้นสักที
มึงเชื่อไหมว่าตอนแรกกูเดินไปทางนู้นเว้ยแต่กูไปโผล่ตรงนู้น
มึงหลงได้ไงวะ
แต่กูออกมาจากฝั่งนี้
บ้านแค่นี้มึงยังหลงเจ้
เฮ้ย
ย
กูเหลือเชื่อว่ะ
คือกูเดินไปหาเหล็กเพื่อมาช่วยพวกมึงอ่ะแม่งไอ้ความหวังดีของกูมันกลับกลายเป็นแบบว่าทำให้เพื่อนลำบากแล้ว
ไม่มึงทำให้ความพยายามของกูสูญเปล่าด้วยและเรือเนี่ยเอาไปเก็บไกลๆเอาสองลำพอ
เออ
คือ
กูควรจะเผาอาหารดีไหมวะ เรืออยู่ใน มันเป็นได้ไง
มันไม่มีผีเลยเว้ย
มันมีเว้ยมึงได้ยินเสียงมันอะ
ถ้ามีกูก็เจอไปแล้วดูว่า
ทำไมไม่ตัดไผ่โยนไม้พวกกูแล้วก็แล้วเลยวะ
ตัดไผ่มาคาบอันนั้นนั่งร้านอะ
มียาแมงมุมไหม
ฮะ
ไม่ตัดไผ่มาแล้วเดี๋ยวกูต่อขึ้นมาเอง
เออ
ไปเอาแม่ทำอะไรตอนนี้ผิดหมดแหละ เออใจอ่ะ
ก็มึงเป็นแกะมึงต้องรับบาปอยู่แล้ว
ไอ้
มันมีแต่แพ้รับบาปไม่ได้หรอวะ
พันธุ์นี้แม่งเป็นพันธุ์ผสม
อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับคุณ SNK
กูไม่อยากได้
ครับคุณแมท
กูไม่อยากได้อันนี้กูอยากได้คอนเทนต์โอ้
กูอยากได้นาฬิกาแค่นั้นพอละ
กูอยากได้กู
ขโมยขโมย
อยากได้ เฮ้ยหยุดโผล่มาแต่เสียงขอร้อง
กูบอกแล้วมันไม่มี
มันไม่มีจริงๆหรอกูต้อง
ถ้ามันมีกูต้องโดนหลอกไปแล้วดูว่า
ผีมันเล่นตัวไอ้เหี้ยตัวเนี้ยกดเล่นตัวเลย
อ้าวทำไมน้ำกูมันลดเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ย เอ้ย
อ้าวแล้วจะคอมาเอาน้ำกูหาย
เอาแล้วมึงเอาน้ำกูไปเฮ้ยกูอยากได้น้ำเอาน้ำมาได้โปรดแสดงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ข้าพเจ้าเห็นด้วยเถิดข้าพเจ้าอยากได้คอนเทนต์ไอ้เหี้ยไอ้ฆ่าหมูมาโดยตลอดแล้วกูไม่ได้เก็บเนื้อหมูโดยตลอด
ดูนี่ดูนี่
ไอ้แม่ตาย
เหลือเชื่อว่ะกูเหลือเชื่อว่ะ
มันน่าเบื่อไปเจอ mod นี้ที่ไหนเนี่ย
ชาวต่างชาติวิธีการเจอมันคือเราต้องหาที่โล่งเลยจากที่ดูนะไปหาที่โล่งก็ได้ละ
นี่ไงที่โลก
เก็บของแล้วรีบๆเดินทางกันสักทีเฮ้ยเราจะไปทางนี้กันเว้ยไม่ได้ไปทางนู้น
เออ
ทางนี้เนี่ยแหละที่จะไปถึงป่าขาวป่าธรรมชาติและอีกสักพักเราก็คงเจอที่โล่งแล้วตอนนี้ก็แค่รอให้มันถึงตอนกลางคืนก็พอ
โอ้โห
โอ้ my god
นี่มันทำ
เสียงข้างบนหรือข้างล่างเอ่ย
ไหนวะ
หรือจริงๆ
ถ้ามึงไม่รีบโผล่มากูก็จะทำให้มึงโผล่มาแล้วนะตอนเนี้ย
ไปทางโน้นมันเปลี่ยนตาไอ้เหี้ย
ไอ้อยากขยันล้อแต่ไม่ขยันโผล่ก็ไม่ชอบอะ
ทางนู้นมันตันเชื่อกูดิ
โอ้ข้างหน้านั้นน่าจะมีที่โล่งนะเนี่ยตรงนี้เนี่ยแหละมันจะอาจจะโผล่มาให้เราเห็นก็ได้นะ
ว่า ไอ้ นุก
วัด
กูว่าชาคอนขี้โม้เว้ย
โอ้เจอหมู่บ้านว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแล้วคราวนี้อย่างนานกูเริ่มรำคาญแล้ว
โอ้ยจะบอกเลข
เออ
let's go แต่อยากได้ที่เผาอาหารมากกว่าว่ากูคราฟได้นี่วะ
อาหารตามสมัยเหี้ยเห็นไหมเนี่ยฟางข้าวเต็มเลยเนี่ย
เอ้ยกูก็อยากย่างเนื้อกินบ้างนะเว้ย
รักสุขภาพดีกว่า
มีอย่างกินอย่าง
กูอยากกินเนื้อไอ้เหี้ยกูไม่ใช่สัตว์กินพืชนี่วะ
กูเปลี่ยนมากินพืชแล้วดิ
ทำไมอ่ะไม่อยากกินแกะแล้วเหรอกินเนื้ออร่อยนะเว้ย
กินไอ้เหี้ยแม่จนเบื่อละ
เออโดนกินบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
กินมาแล้วมันก็เกิดใหม่เรื่อยๆอ่ะ
กูสัมผัสได้ว่ามันมีบางอย่างอยู่รอบตัวกูตอนนี้เรามองหารอบๆดูสิเผื่อจะเห็นอะไรสักอย่างฮัลโหลพี่ชายพี่ชายอยู่แถวนี้หรือเปล่าพอมาตอนใกล้จะจบคลิปก็ได้นะกูยินดีมาก
เลย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทำไรแวะที่จอด
ที่อะไรเนี่ยไอสัตว์
รถเฟอร์รารี่เหรอ
ทำไมแมงมุมไอ้เหี้ยนั่นมีเอฟเฟกต์แปลกๆด้วยวะเฮ้ยมึงอะ
อะไรกัน
โอ้ยไอ้เหี้ยเดินทางกูไม่อย่างงี้เลยเหรอนี่ก็ตอนกลางคืนนะเว้ยมึงจะให้กูตามหลักการอะไรอีกอะ
ลงไปด้วยดิแมท
อะไร
ลงไปด้วยดิลงไปได้ตัวมึงใหญ่ขี้ลงไม่ได้อ่ะ
ตัวมึงเทิดท้าไอ้
อันหนึ่งนะขอดูก่อนคุ้มกันกูด้วย เฮ้ยและ
นั่นแหละครับผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ตอนนี้ก็ขอให้พวกท่านทั้งหลาย
เหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck มึงทำอะไรกันเนี่ยฮะ
ประชุมอยู่เว้ยอย่าตีมันประชุมอยู่เฮ้ยลูกค้าลูกค้า
เฮ้ย เขามาประชุมงานกู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตีกูเหรอไอ้เป็ดนี่
ทุกคนคิดยังไงกับการที่ต้องแบนมิลเชคออกครับผม
มันไม่งอกมาให้กูเห็นวะ
คุณมิลเชค
โอ้ โอ้
นี่คือ สิ่งที่ตามหาอยู่เหรอ
มึงคือลายต่อไป มึงจะบอกว่างั้นใช่ไหม
เป็นเวลาพอสมควรแล้วครับตอนนี้การ์ดของเรากำลังทำการไล่ประหารชีวิตคุณชาคอนอยู่นะ
โอ้พระเจ้าช่วยมันไวมากทำไม
โอเค
เดี๋ยวช่วย
มึงไม่ยอม
ครับ
เพื่อน
โผล่มาสักทีทำไมมึงต้องโผล่ในรูปแบบนี้ด้วยทำไมกูต้องจำใจ่โผล่แบบนี้ด้วยอะ
ไม ไม่
เฮ้ยเชี่ยมันเชี่ยปากไอ้สัตว์มึงขัดกูหลายรอบแล้ว
What
คนมาฟังเทศกู
What
ตายแล้วว่ะ
ไอ้นุก
มันตายแล้วแต่เพลงมันไม่จบแกคือลายต่อไปนี่คือผีที่กูคาดหวังไว้สูงมากสินะ
ลูกค้ายิง
โอ้พระเจ้าโอ้เชิดโอ้ยทำไมต้องเป็นกูตลอดเลยวะโอ้เชี่ย
ทำอะไรอยู่อาจารย์กร
อะไรนั่นก็คือ mod ทั้งหมดเว้ยซึ่งตอนแรกกูก็คิดว่ามันจะทำให้กูรู้สึกตื่นเต้นได้มากกว่านี้สุดท้ายนะสิ่งที่ทำให้กูตื่นเต้นมากที่สุดเลยในคลิปนี้ก็คือถ้ำกับไอ้เหี้ยโครงกระดูกที่มาหยิบมีดแล้วมาฟันกูอันนั้นไม่ทำให้กูตกใจสุดแล้ว เฮ้ยมึงเงียบเงียบดี